แหม่มกะปิชอนนี่ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ที่ยังติดตามแหม่มกะปิอยู่นะคะ ก็ยังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆ ประสบการณ์ชีวิตจริงของแหม่มกะปินะคะ อดีตคือบทเรียนและกว่าจะมีวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เล่าไปสิบตอนแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ย้อนไปฟังตอนแรกๆได้นะคะก็จะต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ตอนที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ก็ตามที่เล่าไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ ค้างอยู่ว่าแหม่มได้กลับไปทำงานที่พัทยาอีกครั้ง แล้วก็ได้เข้าไปสู่วงการห้างอีกเหมือนเดิม แต่การกลับมาครั้งนี้ก็คือแผลเวอะหวะกลายเป็นคนเหงาเหงาเศร้าเศร้าไม่รื่นเริงร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ชีวิตที่ผ่านมานี่ รู้สึกวุ่นวาย รู้สึกย่ำแย่ รู้สึก อะไรไม่รู้สับสนไปหมดนะคะ จนได้ถอยหลังถอยทับกลับไปตั้งตัวใหม่ที่บ้าน กลับไปตั้งหลักใหม่ที่บ้าน สุดท้ายก็ไม่เป็นดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ ตัดสินใจอีกนะคะ ก็ตัดสินใจอีกเก็บเสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋า ลาอีกแล้วนะคะ บ้านนอกของเราก็มาพัทยาอีกเหมือนเดิมมาโดยที่ไม่มีอะไรอีกเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่มา มาเริ่มทำงานที่ห้างใหม่เหมือนตอนแรกที่มา แต่เปลี่ยนจากสาว บี เอ ขายเครื่องสำอาง มาเป็น พี ซี ขายเครื่องประดับนะคะ ทีนี้มาตอนแรกก็ตามที่เล่าไปนะคะ แหม่มไม่มีห้องพักก็กะว่าจะไปพักกับเพื่อน แต่ทีนี้เพื่อนเจ้าของห้องเขาไม่อยู่ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงมาอยู่ แล้วก็เอาแฟนมาอยู่ด้วย ซึ่งแหม่มก็เข้าไปพักกับเขาไม่ได้ สรุปก็ไปหายายกับพี่ตาอีกนะคะ แล้วห้องของเขาเนี่ยเป็นห้องเช่าเล็กๆ เป็นห้องพักห้องเดียวไม่มีแยกห้องนอนอะไรเลยนะคะ ก็คือห้องน้ำแล้วก็ห้องเปล่าๆหนึ่งห้อง ทีนี้ในห้องเล็กนั้นก็คือมียายแม่ของพี่ตา มีพี่ตา แล้วก็มีลูกของพี่ตา แล้วก็มีพี่ชายของพี่ตา คืออยู่กันเต็มแล้ว ทีนี้แหม่มก็ไปขออาศัยเขาอยู่กะว่าพอได้เงินเดือนแล้วได้ห้องแล้วก็จะย้ายออก ทีนี้บังเอิญว่าได้ไปเจอลุงนะคะ ก็ตามไปดูย้อนตามย้อนไปดูคลิปก่อนได้นะคะ ว่าเจอกันยังไงเนาะ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมถึงไปอยู่กับเขาเร็วนัก แค่ไม่กี่วันเนี่ยเขาชวนไปซื้อวิทยุเขาชวนไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ตกลงปลงใจไปอยู่กับเขาที่โรงแรม ก็คือแหม่มไม่มีที่พัก แล้วแหม่มก็เกรงใจยายกับพี่ตา แล้วอย่างแหม่มไม่มีที่นอนที่ห้องยายกับพี่ตาก็คือจะมีแบบมุมเล็กๆอะค่ะที่ปูอะไม่มีที่นอนไม่มีอะไรก็เอาผ้าเช็ดตัวปู แล้วก็นอนเอาผ้ารองๆก็นอน ก็คือมันไม่มีที่เนาะเสร็จแล้วพอมารู้จักกับลุงแล้วเขาชวนไปอยู่ด้วยก็เลยเออ อย่างน้อยก็มีที่นอนดีๆที่นอนนุ่มๆเช้าก็ไปทำงาน ก็ก็นั่นแหละเลิกงานห้าทุ่มก็ไปเจอกันกับเขาแล้วก็ไปกินข้าวไปเที่ยวแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันที่ห้องเช้าก็แต่งตัวไปทำงานนะคะ ทีนี้วันหนึ่งลุงก็ป่วยนะคะซึ่งเรายังรู้จักกันได้ไม่นานนะคะป่วยคือป่วยมากๆเลยแม่มเห็นแล้วแม่มก็ตกใจคิดว่า คิดว่าเขาเป็นเอดส์ เพราะสมัยนั้นแบบโรคนี้เนาะ เอ่อออกจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ น่ากลัวแล้วก็มีคนพูดถึงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแม่มก็โอ้ตายละ ตายแล้วเขาเขาเขาเป็นอะไรแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าวันนั้นนะแหม่มเลิกงานมาแล้วก็มาเจอกันที่ห้องวิทำไมวันนี้แปลกๆแล้วเขาก็นอนหนาวสั่นอยู่นะคะก็เขาก็บอกว่าเขาป่วยเขาไม่สบายมากแล้ววันนี้เขาได้บุ๊กตั๋วแล้ว เขาได้บุ๊กตั๋วแล้วเขาจะกลับเยอรมันพรุ่งนี้แล้วแหม่มก็เฮ้ย ทำไมเร็วจังอะทำไม เออเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สบายมากๆแล้วตอนนั้นเขาก็บุ๊กตั๋วแล้วแล้วก็ได้เวลาบินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วบุ๊กรถบุ๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เขามารับและไปส่งที่สนามบินรู้สึกเขาจะบินกลับในเคสพิเศษเลยนะคะเคสแบบคนป่วยอ่ะคือได้ที่นอนเอ่อยาวไปเลยแล้วจนถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วมีรถพยาบาลมารับแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลที่แฟรงก์เฟิร์ตเลยนะคะอันนี้ลุงเล่าให้ฟังตอนหลังนะกับกับแม่ของลุง นั่นแหละค่ะทีนี้พอเขากลับไปแล้วเราก็เป็นห่วง ไม่ใช่เป็นห่วงว่า เอ่อไม่ใช่เป็นห่วงว่าเขาจะกลับมาหาเราอีกไหมหรือว่าเราจะสานสัมพันธ์ต่อกันหรือยังไงแต่เป็นห่วงว่าเขาเป็นโรคอะไร ถ้าเกิดเขาเป็นโรค ที่แย่เราก็แย่ไปด้วยเพราะว่าเราไปอยู่กับเขามาแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เขาก็ให้เบอร์โทรไว้ก่อนที่จะกลับไปอะนะคะเขาก็ให้เบอร์โทรไว้แหม่มก็ได้ให้เบอร์โทรไว้เหมือนกันแต่ไม่ใช่เบอร์โทรของตัวเองตัวเองเนี่ยไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ก็ได้ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนตอนนั้นอะเขามีมือถือละ มือถือรุ่นเก่าๆมันใหญ่ๆรู้จักไหมเดินไปไหนก็ถือในมือเท่มากเลย นั่นแหละทีนี้เขาก็ถ้าเกิดว่ามีใครโทรมาหาเราเนี่ยเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์เอามือถือมาให้แล้วก็ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ก็เอาเบอร์มือถือของของเพื่อนคนนี้ให้แล้วอีกอย่างเพื่อนคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมากคิดว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาถ้าเกิดเราคุยไม่รู้เรื่องหรือมีปัญหาอะไรเพื่อนคนนี้ก็จะรับเรื่องแทนแล้วก็มาบอกเราอีกทีนึง ก็ ก็ไปทำที่ห้างนั้นอีกก็ยังอยู่ที่ห้องพี่ตานะก็ได้ไม่นานนะคะเพื่อนก็กลับมาจากภูเก็ตนะคะเพื่อนเจ้าของห้องแล้วก็ไปภูเก็ตกันไหม เราจะย้ายไปภูเก็ตเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาที่นี่อีกตัวเองจะคืนห้องเหรอ ไม่ไม่เรายังไม่คืนก็เพื่อนคนนี้แหละให้เขาอยู่กับแฟนเขาไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปภูเก็ต ภูเก็ตก็น่าสนเนาะ ไปภูเก็ตแล้วไปทำอะไรอ่ะเพื่อนก็ไม่รู้เราก็ไปก่อน <laughs> สมัยก่อนก่อนโน้นก่อนที่ยังไม่มีน้องเจมส์ก็หนีมาจากภูเก็ตมาอยู่ที่นี่แล้วจะกลับไปภูเก็ตอีกทำไม ไปเถอะเพื่อนที่นั่นนะบูมกว่าพัทยาอีกถ้าทำงานก็ได้เงินดีกว่าทิปดีกว่าแขกที่โน่นก็ดีกว่าคือทุกอย่างนี่การเงินที่โน่นดีกว่า เออแต่มันใกล้บ้านนะตัวเองถ้าเกิดเราไปทำงานบาร์อีกหรืออะไรอีกมันก็ใกล้บ้านครอบครัวของเราก็อยู่ที่นั่น เราคงไปไม่ได้อะบ้าแล้วเธอจะมาบ้านไปทำงานที่ห้างทำไมเนี่ยกว่าจะผ่านงานกว่าเงินเดือนจะออกกว่าจะได้ห้อง ไปเราไปหางานกันที่ภูเก็ตเราไปอยู่ภูเก็ตกันดีกว่า โอเคเชื่อเพื่อนอีกแล้วเนาะ เชื่อเพื่อนแล้วก็ไปกับเพื่อนที่ภูเก็ตนะคะ ก็ยังไม่ได้ทัน ทำงานอะไรยังไม่ทันหางานอะไรนะคะไปถึงภูเก็ตเพื่อนก็มีห้องอยู่แล้วแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนที่ห้องก่อนก็ออกจากงานนี้อีกเหมือนกันนะคะก็อ่ะไปไปภูเก็ตดีกว่าเพื่อนบอกว่าที่นู่นดีกว่า แล้วบวกกับตอนนั้นเรายังไม่มีที่อยู่ยังไม่มีอะไรเป็นหลักแหล่งที่นั่นเงินเดือนก็ที่ขายเครื่องประดับก็ไม่เยอะนะคะเพราะว่ายังเป็นเด็กฝึกงานอยู่กว่าจะผ่านงานกว่าจะผ่านโปรจะได้เปอร์เซ็นต์ในการขายก็ใช้เวลาโอเคตามเพื่อนนี่แหละไปกลับบ้าน ทีนี้ก็ไปกับเพื่อนที่ภูเก็ตนะคะแล้วอยู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา โทรศัพท์ของเพื่อน แล้วเพื่อนก็แบบ จันสุดา ลุงคนนั้นโทรมาลุงคนนั้นน่ะคนที่แกบอกว่าเจอกันที่เขาป่วยอะเนี่ยเขาโทรมาคือเพื่อนรู้ชื่อบอกชื่อเขาไป เอ้ยตายแล้วตัวเองตัวเองพูดได้หน่อยตัวเองพูดได้หน่อยตัวเองพูดได้หน่อยว่าเราไม่อยู่ตัวเองตัวเองตัวเองบอกว่าอยู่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 ภูเก็ตนะตัวเองบอกว่าเราเราเราอยู่บ้าน คือไม่อยากให้เขารู้ว่าเรามาอยู่ภูเก็ตด้วยกันเออไม่รู้ทำไมเหมือนกันจำเหตุผลไม่ได้ นั่นแหละแล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่าอ้าวจันสุดาไม่อยู่นะตอนนี้จันสุดากลับบ้านนะมีอะไรก็ฝากฉันไว้ได้นะเดี๋ยวฉันจะนั่งรถเอาโทรศัพท์ไปให้เพื่อนแล้วเธอก็ได้คุยกันกับเพื่อน โกหก ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะนั่งรถบัสไปหาที่ตรังเอามือถือไปให้จันสุดาแล้วเธอก็คุยกันพรุ่งนี้นะโอเคโอเคพรุ่งนี้ เสร็จแล้วพรุ่งนี้เขาก็โทรมาจริงๆแล้วแบบ <laughs> แสดงละครแนบเนียนมากเพื่อนก็แบบ โอเคเนี่ยตอนนี้ฉันอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วนะเนี่ยฉันมาอยู่บ้านจันสุดาแล้วนะเธอคุยกับจันสุดาได้เลย ที่จริงเราก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตนั่นแหละรับโทรศัพท์นะคะรับโทรศัพท์ลุง ลุงก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาที่เมืองไทยนะคริสต์มาสเนี้ยเขาจะมาที่เมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกนะมันก็บอก โอ้โหเจอกันไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่พัทยาแล้วตอนนี้อยู่ที่ใต้อยู่ที่ไหนตอนนี้โอ้ยอยู่ที่ไหนวะอยู่ที่ไหนจะบอกเราต้องบอกว่าอยู่ที่ตรังแล้วเราก็ต้องรีบกลับตรังจริงๆเดี๋ยวเผื่อเกิดว่าเขามาหาอะไรอย่างนี้เราจะได้เตรียมตัวทันแล้วเราก็ต้องกลับ ไม่ได้ เราต้องบอกว่าเราอยู่ที่ตรัง เขาคงไม่รู้จักหรอกตรังมันที่ไหน เออ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ตรังนะเนี่ย ปู่ฉันไม่สบาย ฉันต้องมาดูลูกที่ตรัง ฉันก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปพัทยาอีกหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งฉันลาออกจากที่ห้างแล้ว และคิดว่าคงไม่กลับไปแล้วล่ะ คิดว่าจะอยู่ที่บ้านหรือไม่ก็ไปหางานที่ภูเก็ตทำ โอเค เขาก็บอก โอเค เดี๋ยวฉันจะโทรหาอีกทีนะ แต่ว่าฉันไปแน่ๆนะเนี่ย ฉันมีเที่ยวบินแล้ว เที่ยวนั้น เที่ยวนี้ เที่ยวโน้น อ่า โอเค วางหูกันไป อีกวันถัดมา เขาก็โทรมาหาเพื่อนคนนี้อีก ซึ่งเพื่อยืนยันว่าเขาจะมาจริงๆ เขาคิดว่าแหม่มไม่เข้าใจภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ แล้วก็โทรไปหาเพื่อนที่เข้าใจภาษาอังกฤษมากกว่าแหม่มเพื่อให้อธิบายกันในภาษาไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนก็รับโทรศัพท์แล้วก็มาอธิบายให้แหม่มฟังว่า เนี่ย จันสุดาเขาจะมาจริงๆนะเนี่ย เขาจะมาวันนี้เที่ยวบินนี้ เอ่อ เวลานี้นะ ที่สนามบินตรังนะ แกต้องไปรับเขานะเว้ย ตายละ ทำไง รีบกลับบ้านค่ะ ภูเก็ตตรังไม่ไกลนะ สมัยนั้นก็นั่งรถบัสกลับมาบ้าน กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ก็เล่าให้ เอ่อ เล่าให้ทางบ้านฟังนะคะ เจอแฟนฝรั่งคนนึงเขาอายุมากแล้วล่ะ แต่เขาดูใจดีเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะมาไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะมาที่ตรัง แล้วให้แหม่มไปรับ ทีนี้วันต่อมา เขาก็ได้บินมาที่ตรัง แต่ทีนี้เมื่อถึงวันนัดที่เขาจะบินมาลงที่ตรังนะคะ แหม่มก็ได้ขอให้น้องชายเนี่ย น้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เขามีรถเก๋งคันเก่าๆ เก่ามากๆ อยู่คันหนึ่ง ไปส่งพี่หน่อยได้ไหม พรุ่งนี้ที่สนามบิน เดี๋ยวเขาก็ตอบรับว่าจะไปส่ง เสร็จแล้วนะคะ ก็เช้าขึ้นมาก็รีบนะคะ สมัยนั้นนะ สมัยนั้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนที่จังหวัดตรังของเราเนี่ย มีสนามบินแต่มีเที่ยวบินแค่เที่ยวเดียวต่อวัน แล้วก็มีแค่สายการบินเดียวนะคะ ก็คือสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ มีแค่สายการบินเดียว เมื่อลงแล้วก็จบเลยจะไม่มาอีกแล้ว ก็จะพรุ่งนี้อีกนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยที่แหม่มไปรับเขาไปกับน้องชายนะไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ รถเสีย ทำไง ทำไงรถเสีย เราก็ไม่รู้ เราก็คิดว่ารถเสีย น้องก็บอกว่าไม่ได้เสีย แค่ไม่มีน้ำมัน เอ้า ทำไมแกไม่เตรียมวะ เอ้า ก็ใครจะไปรู้แล้วว่าต้องไปส่งแกเนี่ย รอก่อนใจเย็นๆ น้องชายก็เอาแกลลอนออกมาจากรถ แล้วก็เดินไปไกลมากๆเลย แถวนั้นไม่มีร้านค้า ไม่มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็เดินไป บ้านเราอยู่แถวอำเภอห้วยยอดเดิน เกือบจะถึงลำพูรา ถ้าใครที่อยู่ห้วยยอดลำพูราจังหวัดตรังจะรู้จักนะคะ นั่นแหละ น้องก็เดินไปตากแดดไป พี่ก็นั่งรอในรถไปใจก็ตุบตับตุบตับ ฝรั่งคนนั้นจะมาจริงไหมน้อง แล้วถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเราจะรับทันไหม เราจะไปรับทันไหม เพราะว่าถ้าลงเครื่องเนี่ย ลงตอนเช้าแล้วนี่กี่โมงแล้ว โอ๊ยตายทำไงดี เสร็จแล้วน้องก็เดินกลับมากับน้ำมันเต็มแกลลอน แล้วก็ได้เติมน้ำมันรถแล้วขับไปต่อ แล้ว ขับไปถึงสนามบิน มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความเงียบ ไม่มีรถแท็กซี่ ไม่มีคน ไม่มีใคร ตาย ไปแล้ว หรือไม่มา ก็คือนี่แหละ เป็นเพราะเธอนั่นแหละเห็นไหมล่ะ ทำไมไม่เติมน้ำมัน ไปว่าน้องอีกนะ ทำไมไม่เตรียมตัว ทำไมไม่เติมน้ำมัน ก็บอกล่วงหน้าแล้วว่าพรุ่งนี้จะมาสนามบิน น้องก็บอก โฮ้ย ก็ใครจะไปรู้ล่ะ คิดว่ามัน มัน คิดว่าน้ำมันมันจะพอแล้วเนี่ย เห็นไหม เขาไม่มาแล้วล่ะ เขาหลอกแก แกนั่นแหละไม่รู้เรื่องไปเจอเขาไม่กี่วันเนี่ยน่ะ เห็นไหม เขาหลอก เออ เขาก็หลอก ปะ กลับบ้าน พอจะกลับบ้านนะคะ แล้วน้องก็บอกว่า คนนั้นหรือเปล่าน่ะ คนไหน นั่นไง ยืนแปลกๆอยู่นั่นน่ะ ยืนอยู่คนเดียวด้วย เราก็แบบ เฮ้ย แหม่มก็จำไม่ได้ <laughs> จริงทุกคน แหม่มก็จำไม่ได้ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ ดูซิ ดูใกล้ๆซิ แล้วก็มองไป แล้วลุงก็มองมา แล้วแหม่มก็มองไป เออ น่าจะใช่แหละ มีฝรั่งคนเดียว แล้วแบบ ลุงก็แบบ อ๋อ แล้วลุงก็ยืนแบบเหมือนกับโดนทิ้งอ่ะ เหมือนกับมีคนเอาแกมาทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปอ่ะ ในสนามบินนี่ไม่มีใคร ไม่มีคน ไม่มีพนักงาน ไม่มีแท็กซี่ ไม่มีอะไรแล้ว เพราะลุงบอกว่าเขารอให้เรามารับ แล้วไอ้เวลาที่เราไปรับอ่ะ มันสายมากแล้ว เพราะว่ามัวแต่เติมน้ำมันรถกันอยู่ ทีนี้แกก็บอกว่าแกน่ะเตรียมตัวที่จะเดินออกมาจากสนามบินนะคะ สนามบินตรังนี่จะอยู่ห่างจากถนนนะคะ แกก็เตรียมตัวจะเดินออกมาตรงที่ถนนสายหลัก เพื่อที่จะหารถไปโรงแรม แล้วก็คิดต่อไปว่าจะทำยังไง แต่เสี้ยววินาทีนั้นน่ะ น้องชายหันไปเห็นพอดี แหม่มก็เห็นพอดี <laughs> เห็นแล้วก็แทบจะจำไม่ได้อีกด้วยนะคะ ก็อุ้ยใครใส่กางเกงสีเหลืองๆ เสื้อเหลืองๆ ลุงนี่เป็นเจ้าพ่อแฟชั่นนะคะ แต่งตัวเนี่ยสีสันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร จนณปัจจุบันอายุจะเจ็ดสิบห้าแล้วก็ยังมีความเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้าอะไรของแกอยู่ตลอดนะคะ นี่แหละค่ะ วันแรกแล้วก็ได้เจอลุงที่สนามบินแบบเฉียดฉิวมากๆเลย ถ้าเราไม่เห็นเขาในขณะนั้นแวบเดียวเนี่ย เขาก็อาจจะนั่งรถไปที่อื่นแล้ว หรือบุ๊กตั๋วกลับอีกวันหนึ่งก็ไม่ได้เจอกันอีกอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปพักที่โรงแรมนะ สมัยนั้นแหม่มก็ไม่รู้ว่าเขาพักกันโรงแรมไหนที่ไหนนะ แหม่มก็ถามน้องชาย น้องชายก็บอกก็โรงแรมนี้แหละเนี่ย โรงแรมกลางเมืองเลยใหญ่ที่สุดด้วย เขาเป็นฝรั่งเขาจ่ายได้อยู่แล้ว ไป เดี๋ยวไปส่งโรงแรมนี้ เสร็จก็พาลุงไปส่งที่โรงแรมนั้น แล้วให้เขาเช็คอินเช็คอะไร แล้วก็กลับเข้าไปพักที่ห้อง แล้วแหม่มก็กลับบ้านกับน้องชาย ซึ่งตอนนั้นเราอยู่ที่บ้านนะคะ เราจะย้ายไปอยู่กับแฟนหรือกับฝรั่งหรือกับใครก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ เพราะต้องให้เกียรติที่บ้าน ถ้าบอกที่บ้านว่าเป็นแฟน เป็นแฟนก็คือยังไม่อยู่ด้วยกัน นอกจากเราจะแต่งงานกัน หรือเป็นเรื่องเป็นราวแนะนำให้คนทางบ้านที่ ให้คนทางบ้านรู้จักแล้วนะคะ ทีนี้แหม่มก็กลับบ้านไปเล่าให้ปู่ให้ย่าฟัง ไปเล่าให้อาฟัง เขาก็บอกก็พามาสิเนี่ย พามารู้จักกัน พามาบ้าน ก็ชวนลุงมาบ้านนะคะ วันแรก <laughs> ทุกคนโอ้โหแบบ เหมือน เหมือนมีละครเวทีที่บ้าน เหมือนมีหนังฉายกลางแปลงที่บ้าน เหมือนมีงานอะไรงานใหญ่ๆที่บ้าน แบบใครๆก็แห่กันมาดูลุง <laughs> แล้วตอนนั้นลุงก็ เอ่อ ก็อายุห้าสิบเนาะ ตอนนั้นสำหรับเรายี่สิบสองกว่าๆเนาะ แก่มาก แก่มาก เออ อะไรอย่างนี้ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร ไหนๆเขาก็มาละ ทีนี้ปู่มาถามแหม่มว่า พูดได้ไหม เขาพูดไทยได้ไหม แหม่มว่า โอ้โห เขาพูดไทยไม่ได้ ปู่พูดภาษาอังกฤษ เออ เดี๋ยวปู่จะไปพูดกับเขาเอง ปู่จะพูดอะไร ก็ถามว่าจะแต่งงานกับเราหรือเปล่า ปู่เขาเพิ่งมาครั้งแรกจะไปถามกับเขาอย่างนี้ไม่ได้ เอาทำไมจะไม่ได้ ก็ เนี่ยก็มาอยู่อย่างนี้แล้วคนข้างบ้านอะไรก็เห็นหมดแล้วเนี่ย มันก็ต้องแต่งงานกันหรือไม่ก็ต้องบอกคนว่าเนี่ยเออเป็นแฟนกันมามั่นกันแล้วอะไรอย่างนี้จะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้ ตายแล้วเอาไงดี เออ ไปอธิบายก่อน ปู่ทำอย่างนี้ฝรั่งก็ก็หนีสิปู่ โอ้หนีก็หนี คือคนบ้านนอกก็จะแคร์คนข้างบ้านเนาะ หรือว่าคนในเมืองก็เป็นเหมือนกันไม่รู้ แต่คนในเมืองอาจจะไม่เป็นบ้างเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่ แต่คนบ้านนอกเนี่ย บ้านป้าบ้านน้าบ้านอาเพื่อนของน้าเพื่อนของอาอะไรอย่างเงี้ย คือจะแบบซุบซิบนินทากัน ปู่ก็เดินไปถามลุง <laughs> ปู่ตัวเล็กๆผอมๆนะคะ ลุงก็ใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าปู่นะ ปู่ก็ ไม่ได้แบบว่าเป็นคนดุดันอะไร แต่แค่ไปถามนะ ลุงไอ้ปู่ก็ไปยืนเท้าสะเอว แล้วก็มองลุง แล้วก็ถามว่า เป็นไง เป็นไง ภาษาใต้นะ ฮะ ว่าพรือ ว่าพรือ แต่งไหมนี่ แต่ง แต่งไหม แต่งงานไหม แต่งงาน แต่งไหม แต่งงานไหม ภาษาใต้นะ ลุงก็ เออ เออ <laughs> Birdie help me help me อ่า ลุงจะเรียก Birdie นะ นกน้อยตัวเล็ก <laughs> ให้ช่วยหน่อยก็ โอ้ย จะแปลยังไง แปลแบบนี้เดี๋ยวแกก็หนีสิ เหมือนกับมัดมือชกอ่ะ เหมือนกับพามาบังคับให้แต่งงานอ่ะ แปลยังไงดีวะ ไม่ให้เขา เอ่อ เข้าใจผิด แล้วแปลยังไงดี ให้ปู่เข้าใจว่าเราแปลแล้วอ่ะ ทำยังไงดีก็ ทำยังไงดี โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เสี่ยงมันไปเลย ก็บอกไปตรงๆเลยว่าปู่ถามว่าจะแต่งงานกับฉันไหม ถ้าเกิดไม่แต่งก็คือไม่ต้องคบกัน เพราะว่าอายชาวบ้าน ถ้าเกิดแต่งก็คือจะได้ประกาศให้ชาวบ้านรู้วันนี้เลยว่า เนี่ยมันจะแต่งงานกันแล้วเนี่ย แฟนมันอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่า แหม่มเพิ่งไป แหม่มเพิ่งออกจากบ้านแล้วก็กลับมาบอกว่ามีฝรั่งกลับมาแล้วแหม่มเพิ่งแยกกับพ่อของลูกคนที่สอง โอ้โหเหลวแหลกมาก ก็ทำให้คนที่บ้านอายนะ ขอโทษไปแล้วล่ะ ไม่ต้องขอโทษอีกรอบนึง <laughs> นั่นแหละ ทีนี้ก็ แปลให้ให้ลุงฟังว่า ปู่ถามว่าเธอจะแต่งงานกับฉันไหม แล้วลุงก็แบบ เออ เออเออ <laughs> ให้บอกยังไงดี เพิ่งมาครั้งแรกยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นยังไงเลยอะไรเรื่องแต่งงานแล้วปู่ก็บอกว่าให้คำตอบเลยให้คำตอบเดี๋ยวนี้เลย ปู่จะได้รู้ ปู่แก่แล้วถ้าเกิดตายไปเนี่ย จะได้รู้ว่าเออมันจะได้แต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ปู่ก็หึ บาปรื้อบาปรื้อ แต่งไหมถ้าแต่งก็บอกเลยต่อเดี๋ยวนี้จะบอกเอ่อบอกชาวบ้านให้หมดเลยแต่งไหมฮะบอกมาเลยที่แต่งไหม โอเคสรุปแล้วก็ลุงก็บอกว่าโอเคแต่งแต่งแต่งนะเสร็จแล้วนั่นแหละปู่ก็โอ้ย ประกาศเลยนะนี่แฟนแฟนแฟนเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาแต่งงานกันแล้วเดี๋ยวเขาจะมาอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างนี้นี่พ่อใหม่ของเจมมันนะนู่นนี่นั่น สรุปเหมือนกับว่าเขาโล่งอกอะนะโดยที่ไม่ให้ชาวบ้านได้นินทาเขาได้อะไรอย่างนี้นะคะสรุปตัดสินใจเราอยู่กับลุงแล้วก็เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะถึงแม้ว่าเราประกาศไปแล้วครอบครัวเรายอมรับแล้วปู่ย่าพี่ป้าน้าอายอมรับแล้วแต่คนข้างบ้านยังไม่ยอมรับทุกคน คนข้างบ้านนี่เป็นอะไรที่มีอิทธิพลกับครอบครัวของคนอื่นมากเลยเนาะ มียายข้างบ้านคนนึงมาเดินเดินมาถามว่าจันสุดาฉันถามหน่อยคะอะไรคะยาย มึงไปเป็นเมียชาวฝรั่งเหรอ เออ <laughs> คือพูดไม่ออกคือไม่รู้จะตอบยังไงคือคือไม่คิดว่าจะเจอคำถามแบบนี้ ก็บอกว่า ใครพูดกับยายเหรอใครบอกยายเหรอ ไม่ต้องรู้หรอกว่าใครมาบอกกูแค่อยากรู้ว่ามึงไปเป็นเมียเช่าฝรั่งจริงเหรอเห็นมึงเพิ่งไปอ่ะเนี่ยมีฝรั่งกลับมาละ แหม่มตอบว่าไง แหม่มตอบว่าไง ด้วยคำถามของยายแล้วเนี่ยยายอยากจะได้คำตอบ ว่าใช่ใช่ไหมคะก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันเนาะปล่อยมันไปเหอะแล้วแต่จะคิดหรือใครจะนินทาก็ช่างเขาเหอะเพราะว่าเขาไม่ได้มาหาให้เรากิน ก็แล้วไปกูก็แค่มาถามมึงอยากได้ยินจากปากมึงไม่อยากได้ยินจากปากชาวบ้าน ก็ <laughs> แค่นั้นก็รู้แล้วว่าชาวบ้านนินทากันแบบสนุกปากมากเนาะแต่ก็ไม่ได้แคร์บอกเลยว่าไม่ได้แคร์ทริปนั้นก็ได้แยกย้ายกันตรงนั้นแต่สามเดือนต่อมาลุงก็กลับไปอีกนะคะบอกอยากให้แม่ของแกเนี่ยมาที่เมืองไทยให้เรา take care ดูแลได้ไหม แล้วจะให้มาอยู่ที่ไหนก็บอกว่าแกก็บอกว่าพัทยาเพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเมื่อแม่ลงเครื่องที่กรุงเทพแล้วก็จะได้มา พักด้วยกันที่ที่พัทยาแล้วให้แหม่มดูแลเพราะว่าแกต้องทำงานคือมาอยู่ด้วยไม่ได้ให้ดูฝากดูแลหน่อยแหม่มก็ตอบตกลงโอเคได้ค่ะแล้วก็ไม่นานต่อมาแม่เขาก็มาแหม่มก็ไปรับแล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่ที่พัทยานะคะเดียวกันด้วยนะคะเป็นห้องใหญ่เขา แม่ของลุงก็บุ๊กห้องใหญ่แล้วเราก็อยู่กันคนละมุมมีเตียงเสริมอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นแหละดูแลแกที่พัทยาพาไปทานอาหารพาไปซื้อของโน่นนี่นั่นเรื่องของโอมาระหว่างที่เราทำความรู้จักกันที่เมืองไทยนะคะจากนั้นเราก็อยู่ด้วยกันที่นั่น สี่ห้า อาทิตย์ แล้ว เราบินกลับเยอรมันด้วยกัน แต่ไม่ใช่วันนั้นนะคะ เดี๋ยวไปยังไงมายังไงทำไมแหม่มถึงได้บินมาเยอรมันกับโอมาไม่ใช่กับลุงนะคะ เดี๋ยวแหม่มมาเล่าต่อคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่ชมมาจนจบคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen.